เพราะว่าได้นัดกับคุณโมโม่ไว้แล้ว
เอ๊ะหมูหมูไหนลูกหมูหันหน้าหน่อย
วันนี้ไม่ผิดนัดแน่นอนได้ไป เขารู้แล้วว่าเราจะพาเขาไปเที่ยวนะครับเขาก็โดดขึ้นรถ มาชีวิตมนุษย์เราไม่มีอะไรมากหรอกครับผม วันนี้ได้กินอิ่มๆนะ ก็ชีวิตของเราสองคนนี้ ไม่ได้ดิ้นรนอะไรแล้วครับผม คือ วันนี้ก็ตื่นเต้นยังไม่หายเลยครับผม ตรงหัวค่ำเรารถจี๊ปมา แล้วก็มาเบรกแตกอยู่แยกนะครับดีตั้งแต่มันมีช่องว่างนิดหนึ่ง สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปรีแลกซ์กันนะครับผม ทำงานมา กี่อาทิตย์แล้วนี่ตั้งแต่กลับจากอุบล
2 อาทิตย์
2 อาทิตย์เนาะ เราก็จะไปเที่ยวนะครับนี่ก็จะพาเจ้ามูมูนะครับเพื่อนรักนะครับ
มาแล้วมาแล้ว สะดวก
ไปด้วย ไปเที่ยวนะมูมู นี่เขารู้นะครับว่าจะพาเขาไปเที่ยวนะครับเพราะว่าบอกเขาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับผม ไปเที่ยวด้วยกัน เดี๋ยวถอยรถเข้าไปเอารถพ่วงซะก่อน ต้องเอาไปนะครับเอาลูกมันไปด้วย พ่อแม่กับลูกต้องไปด้วยกัน เอาไปนี่ก็ทั้งเปลืองน้ำมันนะครับผม แต่เราก็ชอบเปลืองช่างมันนี่ วันนี้ไปไม่ไกลครับไปไม่ไกล เตรียมหม้อแหกแต่กระโปงเล็กๆน้อยๆนะครับไปรีแลกซ์พักผ่อน นะเพราะว่าหาเงินได้แล้วก็เอามากินครับผม เดี๋ยวค่อยตามเราไปนะครับผมโอเค ไปเที่ยวไป ขึ้นรถ โดดเร็ว โอ้ยแต่ก็อยากไปเที่ยวแล้วมันก็ได้ ไป เข้าไปเข้าไป โน้ต ต้องล็อกโซ่นะครับไม่งั้นเขากระโดด กระโดดครั้งหนึ่งเกือบตกรถเกือบรถเหยียบตาย เอามานั่งอย่างนี้ลูกอ่ะเอานั่งลง
จำตำแหน่งของใครของมันนะ
ไป เดี๋ยวไปถ่ายโน่น
เดินทาง ได้เวลาเดินทางแล้ว <laughs> วันนี้มูมูไปด้วยวันนี้ สัญญาใจ
รีแลกซ์ครับรีแลกซ์ครับไปเที่ยว ข้าว เมื่อวานที่ว่าจะไปก็ฝนตก วันนี้ยังครึ้มๆอยู่แต่รู้อยู่ว่ามันไม่ตกนะครับผม เพราะว่าได้นัดกับคุณมูมูไว้แล้ว
เอ๊ะหมูหมูไหนหมูหมูหันหน้าหน่อย
วันนี้ไม่ผิดนัดแน่นอนได้ไป เขารู้แล้วว่าเราจะพาเขาไปเที่ยวนะครับเขาก็โดดขึ้นรถไม่ได้นะครับแต่ว่าเขาก็มาที่รถ ก็เที่ยวเหมือนกับเจ้าของมันนั่นแหละ พาไปเที่ยวพี่น้อง ครับไม่ไกล แต่ว่ามีแต่ขี่กับขี่ไม่ได้เติม ครับเป้าหมายคือปตท.นี่ ปตท.ครับ เท่าไหร่แล้ว40 45 300,000 300,000 ดีเซล 300เจ้ามันเจ้าบ่รับมุกไปเนาะ300,000แม่มันสิเติมได้แค่ไหน300,000ก็300แหละ
พอดีข่อยมันมึนอยู่ บ่ทันครับ
บ่ทัน เติมเยอะไม่ได้เพราะไม่มีเงิน
อ๋อเติมเรื่อย
แต่เติมเรื่อยๆ
ๆผู้ใหญ่แห้งเนาะ
300ฮะ
ผู้ใหญ่แห้ง
แม่ลูกหูใหญ่ เดี๋ยวเบิ่งก็ได้บ่ต้องมีเจวัด นี่เด้อ ยูเรีย50ใส่ข้อครับเติมน้ำมันเรียบร้อยครับผม300เนาะเติมเยอะไม่ได้เดี๋ยวเท่าแก่เขารวย แค่นี้ก็พอไปพอมาหมดก็เติมใหม่นะครับเพราะว่าบ้านเราไม่ใช่อยู่ กลางป่ากลางดงอะไร นี่เส้นทางที่เราจะไปครับผม เส้นทางที่เราเคยไปนั่นแหละไปไม่ไกล โอ้พี่น้องเอ้ย ครับ ไม่ใช่ว่าเพิ่งออกไปออกไปแล้วนะครับรถเบรกแตกครับรถจี๊ปได้มาเปลี่ยนเอารถโอ้โห เดชะบุญรอดปลอดภัย มาเอาจอโตโยต้านะครับ ออกไป ครับถ้าหากผมได้ตั้งใจทำอะไรแล้วนะครับมันต้องไปให้ได้ เราปลอดภัยก็โอเคแล้ว เนาะ ไปกินข้าวกันเฉยๆหรอก ครับเอาโอเคครับโน่นทางที่จะไป ครับเข้ามาเปลี่ยนรถครับมาเปลี่ยนรถพี่น้อง
มืดตื้อเลย
โอ้พี่น้องเอ้ย เรามาตั้งแต่พระอาทิตย์ยังไม่ตกดิน ตอนนี้พระอาทิตย์จะตกดิน มันไม่ได้ไกลนะครับผมคือเราไปเปลี่ยนรถนั่นเองรถเจ้ารถจี๊ปเนี่ย เบรกแตกเดชะบุญไม่ได้ชนใคร ขับชนฟุตบาท เราเลยมาเปลี่ยนรถนะครับ เราไม่ย่อท้อไม่ยอม เราไปเอาเจ้าโตโยต้ามา ครับเอาโอเคใกล้จะถึงเป้าหมายแล้วครับผม จุดนี้ก็จะมานะครับ ไม่มืดไม่ค่ำว่าจะกินแป๊บหนึ่งแล้วก็จะกลับ ลืม เอาเก้าอี้นะครับดีแต่พี่เสือ
โต๊ะลืมโต๊ะมา
โอ้ยโต๊ะมา เสือข้างๆนี่แหละ ลมก็พัดเย็นสบายเลย ชีวิตไม่มีอะไรมากมายหรอกครับ โชคดีสมหวังและผิดหวัง วันนี้ถือว่าโชคดีมากเลย เด็กไม่อยู่ โดยจานอยู่ในนี้ใช่ไหม
จ้า
เอามาเป็นหน้าที่ หลายแคมป์ครับ มีพร้อมทุกอย่างแต่ลืมเอามา โต๊ะนะครับที่เราเคยเอามาใช้ นี่คือกลางคืน ช่วงนี้ก็จะประมาณทุ่มหนึ่งแหละครับผม คุณสลิงเตรียมตัว นะครับเรากินปลาละมันชอบกินปลาอายุมากแล้วกิน ปลาครับ ใกล้กับจุดที่เราจะมานั่งกินครับมันเป็นน้ำนะครับเป็นน้ำ นี่เป็นแหล่งน้ำครับแต่เรา ไม่สามารถที่จะให้ท่านได้มองเห็นได้นะครับเพราะมันเป็นกลางคืน นี่เตรียมตัว กินแปะซาปลาเนี่ยแหละครับผมตามแบบฉบับของเรานี่แหละ เริ่มแล้วครับพี่น้องนี่คือแปะซาปลานะครับ หรือบางคนก็เรียกว่าเมี่ยงปลาเมี่ยงปลาแต่เรา
นี่
แปะซาปลานะครับผม
แต่นี่ของเราเป็นปริบ
นี่ สักหน่อยก็คงจะ เสวยครับเสวย <laughs> ทรงพระเสวย เริ่มแล้วครับผม เตรียมการ ที่จะรับประทานแล้วนี่ ผักพวกปลานะครับ น้ำจิ้ม นี่ถ้วยใหญ่ๆเลย มาพร้อมแล้ว จัดการมันเลย มาชีวิตมนุษย์เราไม่มีอะไรมากแล้วครับผม วันนี้ได้กินอิ่มๆนะ ก็ชีวิตของเราสองคนนี้ ไม่ได้ดิ้นรนอะไรแล้วครับผม คือเราหาได้แล้วก็กินไป เที่ยวไปแค่นั้นเอง เพราะว่าเราอายุก็มากแล้วนะครับ นี่ก็65นี่ก็67แล้ว มัน จะมีอะไรมากมาย มนุษย์เราก็รู้อยู่ว่า อายุมากแล้ว เดี๋ยวก็ไม่รู้ว่าจะตายวันไหนตายวันใจพุ่งเนาะ จะหาเก็บเป็นอะไรนักหนา หาใส่ปากตัวเองนี่แหละ เนี่ย ชีวิตมันไม่มีอะไรแน่นอนหรอก กินเที่ยวไปนะครับพวกเราสองคนไม่มี บ้านเดี๋ยวก็ปิดมาเลยครับนี่ มีอยู่3ชีวิตกับหมาตัวหนึ่ง นี่ อ่ะกินแล้ว ชอบแบบนี้ก็กินแบบนี้
จะได้ไม่อ้วนไม่อ้วน ประเภทนี้ไม่อ้วน
ยอด
โต
ครับ น้ำจิ้ม ผัก ใส่ปลาเดี๋ยวก่อน ใส่ผัก มันก็เรียกว่าเมี่ยงนะครับ เรา ว่าแปะตะครับผมนี่หอม
มาทานด้วยกัน
ใส่ เนี่ย
จีน
ขนมจีนครับขนมจีน นะ บรรยากาศ ลมพัด นะครับสองคนเท่านั้นเองอยู่บริเวณนี้ไม่มีใครนะครับผม กินไปคุยกันไปด้วยนะครับเนาะ ผมก็อยากจะขอขอบคุณ FC นะครับ มีคลิปหนึ่งที่เราไป งานศพเพื่อนอยู่ที่นครพนม นะเป็นเพื่อนทหาร เราไป แล้วก็ จนลอยอังคารนะครับผม ไปเผาไปอะไรเพื่อน นะที่เราลง ก็มี FC นะครับพี่น้องเราเข้ามาดูตอนนี้อยู่ที่ 7,300 กว่าแล้วเนาะ โอ้โหผมไม่น่าเชื่อเลย ผมใช้ชื่อว่า ชีวิตใช้มัน ให้คุ้ม นะ มันจะไม่ได้เสียดายทีหลังใช่นะครับผม มันจะไม่ได้เสียดาย ถ้าหากเรา ไม่รู้เรารู้จัดงานวันเกิดเนี่ยจัดได้อยู่แต่วันตายเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะตายวันไหน นะเหมือนเพื่อนที่เราไป ก็ผมยังสะท้อนหัวใจเลยว่า เนี่ย พ่ออยากไปเที่ยวลาวแต่ลูกบอกว่ารอพี่สาวกลับจากนอกก่อนถึงจะพาไปเที่ยว
ว่าเขายัง
แล้วก็แฟนเขานะครับจะรู้ว่าตายง่ายแบบนี้จะพาไปเที่ยวอยากไปไหนก็ไป นี่คือ การที่เขาเสียดายและเสียใจไม่ได้ทำ สุดท้าย พ่อเขาก็ตายแฟนเขาก็ตาย นะเราจะไม่ได้เสียดายตรงนั้นเลยจะไม่เสียใจเลยเพราะว่าเราไปอยู่ตลอดเนาะ ไปเที่ยวเหนือเที่ยวอะไรเราอยากไปไหนก็ไป เนี่ยจบจากนี้ก็จะปิดบ้านไปเลยไม่รู้ว่าจะไปไหนตามไปดูนะว่าพวกเราจะไปไหนครับผมตอนนี้กินไปเที่ยวไปเรื่อยๆ เกิดเป็นคนมาเนี่ย อายุปูนนี้แล้วนะประสบการณ์ที่ผ่านมาเราก็ดิ้นรนต่อสู้มาไม่ใช่ธรรมดา ก็ ทั้งสุขทั้งทุกข์แหละครับผม ทั้งลำบากและสบาย ส่วนมากจะลำบากมากกว่า อ๋อทีนี้เราอายุมากแล้วเนี่ย อะไรที่เราชอบ นะอยากจะกินอะไรอยากจะเที่ยวที่ไหนอยากจะทำอะไร นะความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนก็เลี้ยงหลานก็มีความสุขบางคนก็ทำสวนก็มีความสุข หาเงินก็มีความสุข นะ มันความสุขแตกต่างกันนะครับส่วนพวกผมนั้นนะครับกินเที่ยว มีความสุขพอใจแล้วนะนี่กิน ปลาเนี่ยเราไม่ชอบหวานครับชอบให้สุกเลย อยากกินอะไรก็กินตอนกินได้นี่กินลงไป
เดี๋ยวบอกอะไรอร่อยอร่อยมามา
ครับ หลายๆคนครับ ที่ผมลงคลิปไปก็ว่าอิจฉาครูใหญ่ยาว บอกว่าเกษียณแล้วจะไปเหมือนครูใหญ่ยาว ไม่ต้องรอเกษียณก็ได้นะครับผมบางคนเนี่ย ยังไม่ได้เกษียณนะ
เนี่
มันจะไปก่อนสิ
ย รีบก่อน
อย่าอิจฉาไม่ต้องอิจฉาทำเลยทำได้ทำนะครับเดี๋ยวคุณจะ เสียโอกาส อย่างพวกเราเนี่ยจะไม่ได้เสียใจเลยว่าไม่ได้ไปไหนไม่ได้กินอะไร นะ กินเลยถ้าเราอยากจะกินอะไรอยากไปเที่ยวที่ไหนก็ไปเลยครับผม วันนี้ก็ตื่นเต้นยังไม่หายเลยครับผม ช่วงหัวค่ำเรารถจี๊ปมา แล้วก็มาเบรกแตกอยู่แยกนะครับดีตั้งแต่มันมีช่องว่างนิดหนึ่งนะครับผมหักเข้าไปชนเลยเบรกไม่มีเลย นะ เลี้ยวเข้าไปเติมน้ำมันก็เบรกได้สบายสบายเบรกดีๆอยู่พอจะเข้าสี่แยกติดไฟแดงโอ้โหเบรกแตกใจหายเลยครับ
ช่องนั้นช่องของมอไซค์
เป็นช่องมอเตอร์ไซค์ที่ต้องเข้าไปจอดบังเอิญไม่มีอะไรเราโชคดีมากครับวันนี้ครับต้องขอบคุณโชคชะตา ของพวกเรา นะ เราไม่ถึงกับโชคร้ายถึงขนาดนั้นชีวิตของพวกเราเนี่ยทำบุญมาตลอดเนาะมีโอกาสก็ทำบุญ บ้างเที่ยวบ้างนะครับหากินบ้างนะ เพราะว่าเราไม่มีอะไรที่จะห่วงแล้วลูกเต้าก็โตหมดแล้วเขาก็ไปหากินของเขาเราก็มีสองตายายแค่นี้แหละกินไปเที่ยวไปนะครับผม โอเคครับเรากินเรียบร้อยแล้วเนาะขออนุญาตกลับบ้านครับทีนี้กลับบ้านเนาะ ขอบคุณมากสำหรับท่านที่มาติดตามฟังคลิปดูคลิปของเรา ครับสองตายาย นี่นั่งนานก็ไม่ได้อายุมากแล้วครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับขออนุญาตกลับบ้านก่อนครับบ๊ายบายขอบคุณครับ